YouTube จะปักตะกร้าได้แล้วนะคะ ตอนนี้ไออยู่ที่การเปิดตัว YouTube Shopping นะคะทุกคน
คนที่ยอดติดตะกร้าจะตรึมที่สุดมันก็ต้อง energy นี้เท่านั้น <laughs>
มีเพื่อนด้วย Hi <laughs> เราจะมารวยไปด้วยกันนะคะ
ไปค่ะ
เราจะติดตะกร้าไปด้วยกันนะคะ
ไปค่ะ
พันล้านต้องมาค่ะ
สาธุค่ะ
แม่ทีมไอกับแม่ทีมพีลินเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าไปในงานกัน
นั่นแหละค่ะทุกคนเงื่อนไขอะก็คือต้องถึง หมื่น sub นะคะ ถึงจะปักตะกร้าได้ค่ะ ในงานเนี้ยก็มีแบรนด์ต่างๆ มาเปิดบูธเต็มไปหมด
ถึงเวลานะคะ ผู้บริหารจาก YouTube เนี่ยก็มากล่าวต้อนรับด้วยตัวเองเลยนะคะ อันนี้เป็นผู้บริหารเอาฝั่ง Southeast Asia นะคะ ก็มาเล่าว่าตอนนี้ YouTube เติบโตไปเป็นยังไงแล้วแน่นอนค่ะ partner ของเราคือ Shopee
คือการปักตะกร้านะคะ เขาก็จะลิงก์ไปกับ Shopee นั่นเอง วิธีการนะคะก็สามารถไป edit ปักย้อนหลังหรือว่าจะปักตอนที่อัพคลิปก็ได้นะคะ ก็จะลิงก์เข้าไปเลยที่ Shopee นะแล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะทยอยปักกันได้แล้วนะคะ ของไอก็ปักได้แล้วแล้วมีคนเคยปักได้ถึง หก ล้านนะทุกคน
ก็เดี๋ยวไอนะคะจะทดลองปักตะกร้ากระเป๋าใบนี้ดูนะ ทุกคนก็จะเห็นเลยนะคะว่าลิงก์เนี่ยมันจะขึ้นข้างล่างวิดีโอนะพอเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะเข้าไปในแอป Shopee เลยนั่นเอง กดการปักคร่าวๆนะคะ คือ หนึ่งคลิปเนี่ยปักได้ถึง สามสิบ ลิงก์เลยทุกคน ก็คือเราต้องโชว์สินค้าในคลิปแค่นั้นเองค่ะ จะเป็นรูปภาพก็ได้เหมือนกันนะ
บิงโกครบแล้วทุกคน เดี๋ยวมารับโค้ดกัน เผื่อว่าจะแจกเพื่อนๆอะใครนะคะ เห็นกระเป๋าใบนี้ ฉันจะแปะไว้แล้วฉันจะแจกโค้ดด้วยเพื่อหาเดี๋ยวไปเอาโค้ดให้เพื่อนๆก่อน
ที่ชอบอีกอย่างนะคะ ก็คือในงานเนี่ยเราสามารถไปรับ sample นะคะ หรือว่าแลก contact กับแบรนด์ได้เพื่อในการร่วมมือในอนาคตด้วย
มากทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเจอเลย ปักตะกร้าจุกๆ Happy Sunday ว้ายรู้ Happy Unfull และ Happy พิลิน Happy
Happy ไหมไม่รู้แต่ว่าใหญ่มากทุกคน
Happy creator ตรงนี้
happy creator แล้วหนึ่ง
ได้ของฟรี เดี๋ยวเจอนะคะปักตะกร้า จุกๆ รับค่าคอมเดี๋ยวดิฉันจะแจกโค้ดด้วยนะคะห้าสิบใบ ไปเอาที่ช่องคุณพิลินได้ห้าสิบใบ แล้วช่องที่ฉันได้ห้าสิบใบนะคะ
มาค่ะมาค่ะพี่ดิน Channel นะคะ ถ้าเกิดช่อง Unfull ice หมดก็มาเอาช่องพี่ดินได้
แรงมากช่วงที่ creator รอคอยนะคะกรุบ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 เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะ คุณพี่ลินจัดของอยู่ เดี๋ยวขอกินก่อน
ของเยอะมาก
จุกจุก
อุ้ยปวดหมวก
อุ้ยอะไรอ่ะ
ปวดหมวกไปปะคะ
ไม่ค่อยเห่อะเลย
ไม่เหอะเลยก็คือใส่เลยตอนนี้
ใส่เลย ติมจัสแตมกูดนะคะ กินรสเดียวกันยูสุมิส อืม อร่อยไหม
อร่อยมาก สดชื่นมากค่ะ
ถ้ามี ตะกร้าเดี๋ยวปักให้นะคะยูสุมิต <laughs> ไม่มีหรอกสองทุ่มแล้วยังอยู่ในงานนะคะ มีเพื่อนใหม่ด้วย ก็เตรียมนะคะไปกดตะกร้าของพวกเราสามช่องกันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เริ่มฟังก์ชันปักตะกร้าเริ่มได้แล้วนะคะ หนทางพันล้านอยู่ไม่ไกลค่ะทุกคน ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับงาน YouTube Shopping นะคะ พวกเราก็กินถึงสองทุ่มเลยเหนื่อยมากๆเหนื่อยกินค่ะ
เหนื่อยกินใช่ไหมคะ
บ๊ายบายค่ะ
ยังเคี้ยวตุ้ยอยู่เลยค่ะตอนนี้ค่ะ
เคี้ยวอยู่เลย
ก็เป็นข่าวดีมากๆนะคะสำหรับครีเอเตอร์ฝั่ง YouTube ไหนใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ ใครปักตะกร้าได้แล้ว ใครยังปักไม่ได้มาเม้นกันหน่อยค่ะ